สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวกับกล้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามารีวิวห้องน้ำสาธารณะข้างถนนที่ฝรั่งเศสนะคะ บ้าบอจริงจะมารีวิวอะไรกันห้องน้ำข้างถนน ดูทรงแล้วก็ไม่ได้เห็นมีความพิเศษอะไรเลย ดูเป็นห้องน้ำข้างถนนแบบธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นความธรรมดาของที่นี่ที่มันไม่เหมือนบ้านเราอะค่ะทุกคน ก็ต้องสารภาพว่าตอนที่เคยเข้าไปครั้งแรก งงค่ะทุกคน มีงงเด้ มันจะเป็นอย่างใหญ่ มันงงอย่างใหญ่ ตามกล้วยมาเข้าห้องน้ำกันเลยจ้า เปิดเข้ามามันก็ดูปกติดีนะคะทุกคน ห้องน้ำสาธารณะข้างถนนนะเนาะ มันก็คงแบบไม่ได้ดูสวยงามเลิศหรูอะไรมากมาย แต่งงที่หนึ่งมาแล้วค่ะ เห็นประตูไหมคะทุกคน มันไม่มีที่ล็อกค่ะ เอ๊ะ มันล็อกอย่างใหญ่ว่า เห็นว่ามีรูปลูกกุญแจสีเขียวๆอยู่ ตัวหนังสือก็เป็นภาษาฝรั่งเศส อ่านก็บ่ออก เดาว่าอันนี้แหละว่า ลองกดผ่อดูล่ะ เออ ใช่จริงๆด้วย
เย้
ในห้องน้ำนี้เขาก็จะเปิดรายการวิทยุนะคะ เปิดเพลงตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ในนี้ก็จะมีอ่างล้างมือ มีที่รองน้ำรองสบู่ แล้วก็เป่าลมร้อนค่ะ มีทิชชู่ 2 ที่นะคะ แล้วก็ถังขยะอยู่ตรงนี้จ้ะ ตะเนียว ห้องน้ำที่ต่างประเทศเขาไม่มีที่ฉีดชำระเหมือนบ้านเรานะคะ และงงที่สองก็ได้บังเกิดค่ะทุกคน ที่กดชักโครกมันอยู่ตรงไหนอะ เอ๊ะ ไม่เห็นแฮะ ลองเปิดประตูดูจิ โอ้ เซ็นเซอร์ล้าง automatic ค่ะทุกคน หาอยู่นาน กะว่าจะออกไปถามชาวบ้านเขานะเนี่ย เด็กบ้านนอกอย่างข้าเจ้าได้เที่ยวต่างประเทศก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เรื่องราวมันก็เป็นชะนี้ละค่ะทุกคน หากใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กล้วยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องเดินทางต่อแล้ว บ๊ายบายจ้า